สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ซัดหนักสงกรานต์จุกแน่หนุ่มลั่นแรงงานวันเกิดน้องปีใหม่ สำหรับการตั้งคำถามทำไมสงกรานต์ เตชะณรงค์ไม่ไปวันเกิดลูกสาวน้องปีใหม่ ซึ่งเจ้าตัวได้คอมเมนต์กลับในทำนองที่ว่า ถ้าไปได้คงไม่มีใครไม่อยากไป หลังจากนั้นสงกรานต์ยังเข้ามาคอมเมนต์ตอบชาวเน็ตในเรื่องนี้ว่า ถ้าไปแล้วทำให้บรรยากาศไม่ดีขึ้น เลือกที่จะฉลองกับน้องวันอื่นก็ได้เนาะครับ เลยมานิดหนึ่งแล้วฉลองกับน้อง คงไม่เป็นไรนะครับ หนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ ได้เผยความคิดเห็นส่วนตัวเมื่อถูกถามว่า หากตนอยู่ในสถานะเดียวกันกับคุณสงกรานต์จะไปวันเกิดลูกสาวหรือไม่ ทำเอาคุณหนุ่มกรรชัยตอบอย่างชัดเจนว่า สมมุติว่าวันหนึ่งแยกย้ายกันไปกับแม่ของลูก แล้ววันสำคัญวันเกิดลูกจะไปไหม คือต้องบอกก่อนว่าความคิดคนเราไม่เหมือนกันถูกไหม คุณสงกรานต์อาจจะมีความคิดของเขาแบบนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นตัวผมเอง ผมไป คือผมอาจรู้สึกว่านั่นคือลูก แล้วคือวันเกิดของลูก ซึ่งใน สามร้อยหกสิบห้า วัน มันคือวันเดียวที่ผมว่ามันสำคัญที่สุด สำหรับชีวิตลูกผม เพราะฉะนั้นการที่ผมจะต้องมานั่งห่วงความรู้สึกของคนอื่นว่า เดี๋ยวคุณแม่เขาจะหมดสนุก คุณปู่เขาจะหมดสนุก คุณย่าจะหมดสนุก หรือผมจะหมดสนุก ผมจะไม่คิดอย่างนั้น ผมจะทำยังไงก็ได้ ผมจะเสแสร้งยังไงก็ได้ ทำให้ชีวิตลูกผมมีความสุขที่สุด ในวันนั้นเท่านั้นเอง ผมจะไม่มาสนใจเลยว่า อ๋อ ถ้าไปแล้วงานมันจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะไม่สนุกเละเทะ ผมไม่สนใจ ถ้ายิ่งรู้อย่างเงี้ย เรายิ่งต้องทำให้ลูกมีความสุข เราถึงต้องไปในมุมผมนะ แต่ในมุมคนอื่นผมไม่รู้คิดยังไง ถ้าเป็นผมผมต้องไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากดีมากนะ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ